สวัสดีครับ พบกับBARBOSSAนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว จุดชมวิวเขานาห้วยนะครับ ตรงนี้คือทางเข้าจุดชมวิวเขานาห้วยนะครับ ถนนเขากำลังสร้างใหม่นะครับ ปรับปรุงถนนอยู่ ถ้ามาจากปากน้ำปราณทางเข้าจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลย และจะเจอป้ายทางเข้าก็อยู่ซ้ายมือเหมือนกันนะครับ
นี่นะครับทางเข้าจุดชมวิวเขานาห้วย ข้างหน้าเขาจะบอกป้ายทางไว้ชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างทางก็จะมีหมู่บ้านนะครับ ไม่เปี่ยว เขาทำทางดีมากเลยนะครับ เป็นทางสองเลน เป็นทางปูน ระยะทางค่อยๆไต่ชันขึ้นชันขึ้นนะครับ นี่คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ข้างบนเขาทำดีมากเลยนะครับ เป็นลานปูนอเนกประสงค์ที่กว้างมาก มีศาลา มีห้องน้ำด้วยนะครับ สามารถขึ้นมาได้ ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดนะครับ ที่จอดเยอะแยะเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจุดชมวิวเขานาห้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ ไปกันครับ ไปกันเลย
ข้างทางเขาก็จะปลูกต้นไผ่นะครับ เป็นป่าไผ่ นี่คือบันไดทางขึ้นของเรานะ
เอาจริงๆ ทางขึ้นก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ทำไมเหนื่อยจังเลย หายใจไม่ทัน
ระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นนะครับ ของฤาษีชีวกโกมารภักษ์นะครับ เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ มันมีเท่านี้เองต้องเวียนเกิดเวียนตายตามบุญบาป เมื่อไหร่ทราบธรรมแท้ไม่แปรผัน ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายสบายครัน มีเท่านั้นใครหาพบจบกันเอ่ย ระหว่างทางก็จะมีธรรมะสอนใจไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้แวะพักและแวะอ่านนะครับ ทางเดินก็สบายมากเลยครับ จะลาด เทพื้นให้เรียบร้อย บริเวณตรงนี้ก็จะมีหลวงพ่อนะครับ รูปปั้นหลวงพ่อสะอิ่งปิยะ สีโลนะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงกลางศาลานะครับ ใครจะเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของภูเขาแล้วก็ไร่สับปะรดนะครับ ซึ่งหลังเขาลูกนี้ก็จะเป็นปากน้ำปราณนะครับ เป็นทะเล ถ้ามาวันที่ฟ้าเปิดบรรยากาศจะสวยกว่านี้นะครับ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย
ถัดไปไม่ไกลจากศาลาหลวงพ่อสะอิ่งนะครับ ก็จะมี อีกหนึ่งศาลา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นี่คือข้างบนศาลานะครับ จะมีหลวงพ่อ ศิลารัตนะตั้งประดิษฐานอยู่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นหลวงพ่อที่มีองค์ขนาดสีดำองค์ขนาดใหญ่นะครับ สามารถขึ้นมาขอพรและกราบสักการะได้ นี่คือทางขึ้นมาหาหลวงพ่อ ศิลารัตนะนะครับ บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นวิว สวยงามมากครับ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศ นี่คือด้านล่างของศาลาเมื่อกี้นะครับ มีความร่มรื่นนะครับ เขาจะมีจุดชมวิวให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นวิวมากเนื่องจากมีฝุ่นควันเยอะนะครับ จะมัวมัวหน่อย จริงๆจะมองเห็นเขา300ยอดเลยนะครับ ข้างหน้าบริเวณเนี่ยจะมีเขา300ยอดอยู่ ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆมาวันไหนก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ชมกันบ้างนะครับ เราลงมาจากข้างบนเมื่อกี้นะครับ ฝั่งขวามือ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมกัน จุดชมวิวเขานาห้วยนะครับ นี่ก็คือถนนที่เราเข้ามานะครับ ทางนี้ ขึ้นมาตามโครงการบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนถนนที่เพื่อนๆเห็นทางนี้ตัดผ่านตัดไปไหน ตัดไป300ยอดนะครับ ออกอำเภอ300ยอดของประจวบนะครับ ไปเจอกันหลังเขาเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศวิวสวยงามมาก ต้นไม้ก็จะผลัดใบนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ข้างล่างนี้ก็จะทำไร่สับปะรดเหมือนกันนะครับ มีโครงการบ้านขึ้นเต็มเลย เพื่อนๆเดินตามทางที่เขาทำให้นะครับ ก็จะได้ชมบรรยากาศข้างๆ เดินไปเรื่อยๆ มาช่วงเย็นหรือช่วงเช้าจะดีมากนะครับ อากาศช่วงเช้าก็จะดีมากเลย ช่วงบ่ายก็จะร้อนหน่อยครับ ช่วงเย็นก็จะ อากาศดีเหมือนกัน ก็จะเห็นเขานะครับ เห็นไร่ มีปลูกปาล์มปลูกมะพร้าว ปลูกสับปะรด นะครับ วิวก็สามารถมองได้รอบนะครับ เกือบ 360 องศาเหมือนกัน
ไปชมวิวเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับกันได้แล้วนะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆมาอวดกันบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องBARBOSSAอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ